เหมือนผมมาเดินบ้านร้างเลยนะ น่ากลัวมากเลยอะคือจะถามว่าใครถูกจับมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับ พูดได้หลายภาษาหรือทำงานเกี่ยวกับต่างชาตินะครับ เป็นหมอหรือแค่ใส่แว่นที่ดูฉลาดแค่เนี้ยเขาก็จะจับมาเป็นเชลยทุกคนเลย เขาจะเหมารวมเลยนะเค้นความลับอะไรบ้างเกี่ยวกับต่างชาติ คิดว่าไม่ค่อยแฟร์นะ การดูลุคภายนอกว่าแบบดูฉลาด เขาก็จะจับมาขังที่คุกตวลสเลงเนี่ยนะ คือน่าเห็นใจนะครับคนสมัยก่อน นี่คือสภาพทางขึ้นนะ มันดูแบบโบราณเก่าๆนะครับ คือชั้นสองนะครับ มีเตียงอยู่ตรงกลางนะ ทุกห้องเลยเหมือนกับชั้นล่างชั้นหนึ่งเลย อันนี้เป็นชั้นสามนะครับของคุก A นะครับ ข้างในเขาก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ museum นะเขาจะให้ดูสำหรับเด็กนะครับที่ถูกเข้ามาในคุกตวลสเลงนะ เด็ก สี่ คนนะครับที่รอดชีวิตจากที่นี่นะ แต่ สอง คนนะหายสาบสูญนะครับ ก็คือเหลือแค่ สอง คนนี้นะเขาบอกประวัตินะครับคือทหารอเมริกาหรือเวียดนามเจอเขาอยู่ที่กองเขาก็ช่วยขึ้นมาแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นภาพประกอบนะครับ ก็จบแล้วนะคุกตึก A น่ากลัวนะ คือชั้น หนึ่ง กับชั้นสองอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนแบบสถานที่จริง ๆ เขาจำลองให้เห็นเลยนะว่าสมัยก่อนนะเป็นยังไง แต่ชั้นสามอ่ะเขาก็จะเป็นอารมณ์กึ่งๆ museum นะ เราก็สามารถอ่านได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือน่ากลัวนะ ก่อนหน้านี้คือเป็นคอร์ตวอลเลย์บอลนะสำหรับเด็กมัธยม ตอนนี้ก็คือเขาก็เปลี่ยนตรงนี้มาเป็นแบบที่ทรมานคนนะเขาก็จะมีเป็นภาพประกอบนะครับที่เป็นคนแบบถูกแล้วก็ถูกขึ้นไปข้างบนนะเขาก็ยังเก็บเสาอยู่เลยนะ เป็นตะขอแบบว่าสามารถลอยเชือกแล้วก็ดึงคนขึ้นไป อย่างบางคนก็จะถูกแบบกดน้ำนะ อยู่ที่ตุ่มอย่างนี้เลยนะ คือโอ่งมันก็ไม่ได้เล็กนะ